ได้รับทุนสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เสนอ โครงการสร้างสื่อปลอดภัยสำหรับการเรียนรู้สู่อาชีพทางด้านดนตรีไทยให้กับผู้พิการทางสายตา โน้ตเพลงการบรรเลงขลุ่ย เพลงมอญท่าอิฐ โดยคุณครูบุญเสกบรรจงจัด หัวหน้าภาควิชาดุริยางคศิลป์ คณะศิลปนาฏดุริยางค์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ก่อนที่เราจะไปร้องโน้ตพร้อมๆกัน เรามาฟังประวัติเพลงกันก่อนนะคะ เพลงมอญท่าอิฐนี้เป็นเพลงของไทยแท้ อัตราสองชั้น ดัดแปลงเลียนทำนองมาจากสำเนียงของชาวมอญ เพลงนี้ใช้เปิงมางตีประกอบ จึงเรียกว่าเพลงมอญ ใช้บรรเลงประกอบการแสดง มีความหมายเนื้อร้องมุ่งแทรกจริยศึกษา เป็นเพลงที่มีความหมายว่า แม้มีเงินทองมากมาย ก็สู้มีวิชาความรู้ไม่ได้ มีรูปงดงาม แต่ความรู้ไม่ดี จิตใจไม่โอบอ้อมอารี ไม่มีธรรมะ ก็สวยสู้คนรูปร่างไม่งดงาม แต่นิสัยใจคอดี เป็นผู้มีศีลธรรมประจำใจไม่ได้ เพลงมอญท่าอิฐ บรรทัดที่หนึ่ง มีลา ซอลา โดซอลาโดลา ซอลมีลา บรรทัดที่สอง มีลา ซอนมี ซอนซอนซอนเลมี เลโด บรรทัดที่สาม ทีที ลาซอนลาทีมีซอนลา ก็จบกันไปแล้วสำหรับการเรียนรู้ในครั้งนี้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ